กล้วยนะครับ
แล้วหุงหยังตัว ต้นนี้ก็ยัง
นี่ยังอยู่ มื้อนั้นต้นฝั่งนี่
เนี่ยต้นเพิ่นก็เอาอยู่
แต่ก็มาเอาต้นนี้นะ ต้นนี้มันเหลือหลายหลายหน่วยอยู่
แม่น ข้างเท่านั้น
อันนี้บ่ฮุ่งผู้บ่แม่
แม่น ฮุ่งผู้ เป็นดอก
มันเพียงแต่ดอกหลายๆ นี่
เออ
อันนี้ก็ต้นผู้ ต้นผู้ ต้นผู้ชาย อันนี้หน่วยคือเป็นตะปูติดปีดแนวนี้เนาะ
ฮุ่งปลอมเนาะ ต้นนี้ก็กำลังเป็นหน่วยอีก มันถืกฝน โอ้ กล้วยมันออกสองเครือ
ใส่สองเครือแม่
นี่เครือหนึ่ง นี่ส่งเจ้า เออ เจ้าบ่เมี้ยนเว้ย
โอ้ย ยังคือมาถิ่มอยู่พี่
ฉันเอาไว้นี่คือลมพัด
โอ้ย เอาไว้เช็ดนั่นเช็ดนี่ ขาดเบิดล่ะ
นุ่งตึกแห
ไว้นุ่งตึกแห
หน่อไม้หลายหลายอย่างนะ
ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ ก็เป็นหน่วยเป็นหมากเนาะ ไปบ่ได้แม่ มาทางพี้ โอ้ย ฝนสิตกทางพุ้น มืดมาละ
ตกอยู่พุ้นน่ะ พุ้นทางพุ้นคือกัน
ไปเบิ่งคนสิหว่านแห โอ้ ซ้ายเหรอพี่เล็บ
ซ้ายกับซ้าย
โอ้ เป็นตะมื่นแท้